มาชมบ้านกันนะคะ บ้านเดี่ยวปันกันโฮมก่อนถึงมออุบล ที่ดินเริ่มต้น เจ็ดสิบ ตาตารางวา ขนาด สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ แล้วก็จอดรถยนต์ได้ สอง คันนะคะ ก่ออิฐมอญทั้งหลัง แล้วก็โครงสร้างเป็นเสาเข็มเจาะทุกๆหลัง เจาะบนดินเดิมนะคะโครงสร้างมั่นคงแข็งแรง มีรับประกันหลังการขาย มีบริการหลังการขาย แถวนี้น่าอยู่มากเลย น้ำไม่เคยท่วม ที่สูง อากาศดี บรรยากาศดี เหมาะแก่การอยู่อาศัย ถนนโครงการเราให้ที่ความกว้าง เจ็ด เมตรเลยนะคะ พร้อมระบบระบายน้ำสองข้างทาง ส่วนนี้เป็นส่วนครัวนะคะ ห้องน้ำจะแยกส่วนเปียกส่วนแห้ง ติดตั้งสุขภัณฑ์คอตโต้ พร้อมฝักบัวแบบ rain shower นะคะ ตอนนี้เป็นลานซักผ้าหลังบ้าน หลังนี้ติดถนนสองด้าน มีถนนของโครงการและถนนของหมู่บ้านนะคะ สนใจสอบถามได้ บ้านสวยค่ะ สูงโล่งโปร่ง หลังคาทรงปั้นหยา ใช้กระเบื้องมุงหลังคาเป็นกระเบื้องรุ่นเพรสทีจของ เอส ซี จี นะคะ พร้อมฉนวนกันความร้อน บ้านเย็นอยู่สบาย ผ่อนถูกกู้ง่าย ปันกันโฮมค่ะ